ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลย
แกฟังฉันก่อนสิ
แกจะถอนคำพูดไหม ถ้าแกไม่ถอน แกจะไม่ได้พูดอะไรอีก
หวาน แกฟังฉันพูดสักนิดเถอะ
แกว่าฉันรุนแรงเกินไป ฉันไม่อนุญาต นั่งลง
เดี๋ยวสิหวาน
ไม่เดี๋ยว ฉันบอกให้แกนั่ง แกจะนั่งไม่นั่ง ฉันถามว่าแกจะนั่งหรือไม่นั่ง
นั่งนี้แหละ สั่งอาหารหน่อยจ้า ที่ร้านมีอะไรนี่เอามาให้หมดเลยนะอ๋อห่อกลับบ้านด้วยจ้ะ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
โอเค
อาหารที่สั่งได้แล้วค่ะ
ขอบใจจ้ะ
นี่ ที่สั่งไปคือครบหมดเลยใช่ไหม
ครบแล้วค่ะ
โอเคไปดอ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณลูกค้า คือคุณลูกค้ายังไม่ได้จ่ายเงินนะคะ ทั้งหมด 50,000 บาทค่ะ
ขอโทษทีจ้ะนี่เด็กใหม่แน่เลยเอาอย่างนี้ฉันแนะนำตัวก่อนละกันเนาะฉันชื่อป๊อปส่วนเนี้ยแฟนฉันชื่อโดเราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของหวานจ้ะปกติเนี่ยเวลาเรามาเอาอาหารหรือว่ากินอาหารร้านนี้เนี่ยเราก็ไม่เคยได้เก็บเงินเลยไม่ได้จ่ายจ้ะ
ถ้าอย่างนั้น รอสักครู่ได้ไหมคะ ขอโทรหาคุณหวานก่อน
โอ้ย น่ารำคาญ นี่คนก็รีบๆอยู่ จะโทรก็รีบโทรไป
ค่ะไปไปไป อ๋อ
ฮัลโหลค่ะคุณหวาน คือมีลูกค้ามาสั่งส้มตำที่ร้านเราอะค่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนคุณหวาน ชื่อป๊อป คุณหวานจะให้ดิฉันคิดเงินยังไงดีคะ
อืม ก็เป็นเพื่อนฉันจริงๆนั่นแหละ แล้วเขาสั่งเยอะไหม
ก็สั่งทุกเมนูเลยค่ะที่มีในร้านเรา ยอดรวมก็50,000นะคะ
อืม ก็ไม่ต้องคิดเงินเขาหรอก
ได้ค่ะคุณหวาน ต้องขอโทษลูกค้าที่ให้รอนานนะคะ คือคุยกับคุณหวานแล้วค่ะ คุณหวานไม่คิดเงินค่ะ
เสียเวลา เฮ้ย
สวัสดีค่ะคุณหวาน
นี่ ฉันขอตำปูปลาร้าเผ็ดๆที่หนึ่งนะ หิวมากเลยอ่ะ เอาแซ่บๆเลยนะ
ของหมดแล้วค่ะ
วันนี้เราขายดีขนาดนี้เลยเหรอ
มีคนมาเหมาหมดเลยอะค่ะ แต่เราไม่ได้คิดตังค์
ยังไง
ก็เพื่อนของคุณหวานนะคะที่ชื่อป๊อป เห็นเขาบอกว่าจะเอาไปเลี้ยงวันเกิดเพื่อนนะคะ นี่คุณหวานไม่ได้ไปวันเกิดเหรอคะ
โอเคไม่เป็นไร ฉันไม่กินก็ได้ ยังไงเธอก็ไปเคลียร์ร้านแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะ เดี๋ยวฉันไปธุระก่อน
ค่ะ คุณหวานคะ เพื่อนของคุณหวานมาอีกแล้วอะค่ะ
ไม่เป็นไร เขาอยากกินอะไรก็ให้เขาสั่งไปเลยนะ
แต่วันนี้พาคนมาเพิ่มด้วยนะคะ สั่งกินที่ร้านไม่พอ ยังสั่งกลับบ้านด้วยอะค่ะ
ไม่เป็นไร ก็ให้เขาสั่งไป
ค่ะ
ฮัลโหลว่าไงป๊อป
หวาน ตอนเนี้ยฉันอยู่ร้านของแก แกมาหาฉันหน่อยสิ พอดีว่าฉันมีคนอยากจะแนะนำให้แกรู้จักอะ
ได้ดิ เดี๋ยวฉันไป
โอเคได้จ้ะ <laughs> นี่ อยากสั่งอะไรเพิ่มเนี่ย สั่งได้เลยนะ เดี๋ยวป๊อปเคลียร์เอง
โอ้โห จริงเหรอป๊อป แล้วสั่งห่อกลับบ้านได้ปะ
เฮ้ย สั่งได้สั่งเลย
เออป๊อปวันนี้เราจะกินอะไรดีอะ
ก็เอาเหมือนเดิมไปเลย มีอะไรในร้านเอามาให้หมด
ป๊อป นี่แกไปรวยมาจากไหนวะเนี่ย
<laughs> รวยเลยอะไร อุ้ยนี่ฉันกินฟรีกันต่างหากล่ะ ปกติเนี่ยฉันกับโดมาที่ร้านนี้ที่ไรนะ ได้กินฟรีตลอดเลย แถมยังห่อกลับบ้านด้วยนะ เพราะมันฟรี
โอ้ยทำไมแกถึง VIP ขนาดนี้วะ
ก็มีคนโง่บางคนที่จ่ายให้ฉันไงล่ะ
ใครวะ
ก็เจ้าของร้านที่นี่ไง เป็นเพื่อนกับป๊อปอะ ชื่อหวาน
อ๋อ คนที่แกเคยเล่าให้ฟังใช่ปะ
ใช่ มันรวยจะตาย นี่จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้มีธุรกิจแค่ร้านอาหารนะ ยังมีธุรกิจอื่นๆอีกหลายตัวเลย รวยเวอร์เสียดายโง่ <laughs> นี่ฉันกับโดถึงได้มากินฟรีที่นี่ไง
คนอะไรมันจะโง่ขนาดนั้นวะ
ฉันน่ะเพิ่งโทรหามันให้มันมาที่นี่ เนี่ยอีกสักพักหนึ่งก็คงจะมาแหละ จะบอกอะไรให้นะบิ๊ก ถ้าแกอยากกินอะไรฟรีเนี่ยแกก็ตีสนิทมันไว้สิ พอมาครั้งหน้าเนี่ยแกก็ได้กินฟรีเหมือนพวกฉันไง เนาะ เลิศ
เออ น่าสนว่ะ
เอ้ย ของที่เราสั่งไปเนี่ย ยังมาไม่ครบใช่ป่ะ งั้นเดี๋ยวเรากินกันไปก่อนระหว่างรอมันมา โอเค อ่ะซนแก้วไปละ
มา
ซอน
โอ้โห
เอ้ ย
มือนี่สั่นยิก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 
เอ้ ย
อืม
อืมอืม
แหม
เห็นไหม
ของฟรีนี่มันอร่อยจริงๆเลยวะ
รสเยี่ยม
แก้วละ 2,000
อ
กินกินกินื
ม
สวัสดีจ้ะป๊อป
อ้าวยายหวานมาแล้วเหรอ บิ๊กนี่ไงยายหวานเพื่อนสนิทของฉันเองหวานนี่โดแฟนฉันแล้วก็นี่บิ๊กเพื่อนของโด
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับได้ยินแต่ชื่อ แต่ว่าเพิ่งเคยเห็นหน้าครั้งแรก
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณหวาน
ยินดีค่ะ
นี่บิ๊กป๊อปจะบอกอะไรให้นะหวานเนี่ยรวยมากสวยมากงามมากแล้วต้องบอกอย่างนี้เลยว่าถ้าบิ๊กอยากสั่งอะไรเพิ่มอยากกินอะไรเพิ่มคือบิ๊กสั่งได้เต็มที่อย่าป๊อปเคลียร์เอง หวานนั่งค่ะ นั่งเลยเก็บกระเป๋าให้เพื่อนรักก่อนนะจ๊ะ
โอ้โห นี่ไปรวยมาจากไหนเหรอป๊อป สั่งเยอะเชียว
แหมฉันก็สั่งของฉันแบบนี้เป็นประจำแกก็รู้นี่
งั้น มื้อนี้แกจะจ่ายค่าอาหารเองใช่ไหม
โอ้ย แหมหวานฉันอุตส่าห์พาแฟนพาเพื่อนของแฟนมาเนี่ยแกคงไม่ใจร้ายให้ฉันออกค่าอาหารเองหรอกเนาะถูกปะ
งั้นก็แสดงว่า ให้ฉันจ่ายค่าอาหาร ให้แฟนแก แล้วก็เพื่อนของแฟนแกเหรอ
แหม แค่นิดเดียวเอง ร้านนี้ก็เป็นร้านของแก แค่นี้ทำเป็นไม่พอใจไปได้
แล้วค่าน้ำค่าไฟ ค่าพนักงานฉันไม่ต้องจ่ายเหรอ ถ้านานๆแกมากินทีฉันไม่ว่าหรอกนะ แต่นี่แกเล่นอาทิตย์หนึ่งมากิน3 วัน และที่หนักที่สุด แกพาแฟนแกมา แกพาเพื่อนแฟนแกมา ซึ่งไม่ใช่เพื่อนฉัน ทำไมฉันต้องยอมจ่ายให้ด้วย
แก เพื่อนฉันก็เหมือนเพื่อนแกป่ะ
ป๊อป ถ้ามีเงินอยากกินอะไรก็กิน ถ้าไม่มีก็นอนอยู่บ้าน ออกมาทำไม
หวาน นี่แกหมายความว่ายังไงอะแกพูดแบบนี้มันหักหน้าฉันนะเว้ย
ใช่ พูดแบบนี้มันไม่ไว้หน้ากันเลยนะ เพื่อนภาษาอะไรขี้งกชะมัด
จริงด้วย เป็นเพื่อนกันจริงปะเนี่ย ไม่เลี้ยงแล้วยังมาหักหน้าอีก น่าเกลียด
ตอนที่ป๊อปลำบาก ฉันก็ให้ความช่วยเหลือตลอด แต่เนี่ยแฟนแกไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ช่วยเองล่ะ
นี่หวาน แกกำลังหักหน้าฉันต่อหน้าเพื่อนแฟนฉันนะเว้ย
อายเหรอ นี่แกอายเหรอ แต่ฉันว่าที่แกทำขนาดเนี้ยก็ด้านมากแล้วนะ อ๋อ แล้วก็คอนโดที่แกอยู่กับแฟนแก รีบออกไปเลยนะ ฉันไม่ให้แกอยู่แล้ว
เออ โดป๊อป เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะพอดีว่ามีธุระไปก่อนนะ
บิ๊กเดี๋ยว ป๊อปเดี๋ยวโดไปดูไอ้บิ๊กก่อนนะมันน่าจะติดธุระ
เดี๋ยวโด นี่โดเป็นแฟนป๊อปนะ โดก็ต้องอยู่ดูแลป๊อปสิ
ป๊อปก็อยู่กับเพื่อนป๊อปไม่ดีโดจะไปหาเพื่อนโดไปก่อนนะเจอกันที่บ้าน
โด โอ๊ย หวาน คือฉัน
พอกันที ฉันไม่ได้โง่นะ แกถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลย
หวาน แกฟังฉันก่อนสิ
แกจะถอนคำพูดไหม ถ้าแกไม่ถอน แกจะไม่ได้พูดอะไรอีก
หวาน แกฟังฉันพูดสักนิดเถอะ
แกว่าฉันรุนแรงเกินไป ฉันไม่อนุญาต นั่งลง
เดี๋ยวสิหวาน
ไม่เดี๋ยว ฉันบอกให้แกนั่ง แกจะนั่งไม่นั่ง ฉันถามว่าแกจะนั่งหรือไม่นั่ง
ก็ได้ ฉันถอนคำพูดที่ฉันว่าแกโง่ แต่ฉันขออธิบายหน่อยได้ไหม
ไม่ต้องอธิบาย นั่ง เคลียร์บิลให้เรียบร้อย ถ้าไม่มีเงินจ่ายก็มาทำงานให้ครบจนกว่าจะครบ50,000
หวาน แต่แกก็รู้ว่าฉันไม่ค่อยมีเงินนะ
รู้ตัวว่าไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องสั่งล้างผ่านขนาดนี้ หัดเกรงใจคนอื่นเขาบ้างสิ แล้ววันนี้แกก็ไม่ต้องกลับไปไหน ทำงานที่นี่ แล้ววันต่อต่อไปก็ทำงานที่นี่จนกว่าจะครบ50,000เข้าใจฉันไหม รู้ไว้ซะว่าฉันไม่ได้โง่
ช่วยฉันด้วยค่ะ
คุณครับเป็นไรครับ
พอดีหมามันวิ่งมาคาบเสื้อฉันไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ฉันนี่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆเลย
คุณครับเป็นไรครับ
ช่วยฉันด้วยค่ะพอดีหมามันวิ่งมาคาบเสื้อฉันไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ฉันขอช่วยฉันหน่อยนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับเสื้อคุณ
ขอบคุณนะคะ สำเร็จ
บัตรเป็นอะไรอ่ะ ทำไมกดไม่ได้เนี่ย มันเสียเหรอ
คุณคะ เป็นอะไรไหมคะ
อ๋อคือฉันเป็นลมอะค่ะ
ไหวไหมคะเนี่ย
ไหวค่ะ ขอโทษนะคะที่ล้มใส่คุณอะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไหวแน่นะคะ
ไหวค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวนะ นี่มันไม่ใช่บัตรฉันนี่
โอ๊ย ฉันนี่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆเลย สมแล้ว กับที่เป็นแม่เสือสาวจอมฉก แกเป็นใครอ่ะ จับฉันมาทำไมแกต้องการอะไร
แกไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันเป็นใคร
แกจะทำอะไรฉันนะ ฉันมีเงินนะแกเอาเงินฉันไปก็ได้นะ
แกมีเงินด้วยเหรอ
ใช่ฉันมีเงินเยอะเลยเนี่ยเต็มกระเป๋าเลยเพิ่งกดมาแกจะเอาไปเท่าไหร่ก็ได้เลยนะแต่แกปล่อยฉันไปเถอะนะฉันขอร้องแหละนะ
ฉันปล่อยแกแน่แต่มันไม่ใช่ที่นี่เว้ย
แกจะพาฉันไปไหนอะ
เดี๋ยวแกก็รู้
ไปนะ
ลงไป
ไปนะไม่ไป ปล่อยแต่ ที่นี่ที่ไหนอะ แกพาฉันไปทำอะไรอะไหนแกบอกว่าถ้าได้เงินไปแล้วแกจะปล่อยฉันไง
เงินน่ะฉันเอาแน่ แต่ตอนเนี้ย ฉันขอเอา
อย่านะแกจะเอาในป่าไม่ได้นะอย่านะ แกไม่ได้จะทำอะไรฉันหรอกเหรอ แกเอาทองฉันไปทำไมเอาคืนมาอยู่นี้เลยนะ
ที่อย่างเงี้ยมาห่วงของนะ ที่ทำของคนอื่นน่ะ ไม่คิดบ้างเหรอไงฮะ
นี่ แกพูดอะไรของแก แกคนที่อยู่ตู้ ATM นี่ เธอคนที่อยู่หน้าตู้ ATM เหมือนกัน มาด้วยกันได้ไงอะ
จำได้ด้วยเหรอ
นี่ แกเปลี่ยนบัตร ATM ของฉันไม่พอนะ แกยังมาเปลี่ยนของแฟนฉันด้วย
อะไรนะ พวกแกสองคนเป็นแฟนกันงั้นเหรอ
ตัวเองบัตรเขาน่าจะเสีย เดี๋ยวตัวเองไปกดให้เขาหน่อยสิ
ได้งั้นรอแป๊บหนึ่งนะ คุณคะ เป็นอะไรไหมคะ
ฉันเป็นลมค่ะ
ไหวไหมคะเนี่ย
ไหวค่ะ
เธอเก่งนะ แม่เสือสาว แต่เสือแบบเธอไม่ควรมาเล่ร่อนแบบนี้ เสือแบบเธอควรไปอยู่ในกรง
พวกแกหมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความว่าพวกฉันจะแจ้งตำรวจมาจับเธอไง
ก็เงินที่ฉันเอามาพวกแกก็เอาคืนไปหมดแล้วนี่แกจะมาแจ้งตำรวจจับฉันอีกทำไมอ่ะ
ก็ต้องจับสิ คนทำเลวทำชั่ว มันก็ต้องได้รับบทเรียน
บทเรียนอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรร้ายแรงขนาดนั้นดิฉันแค่เอาเงินมาไม่กี่บาทเอง
เงินไม่กี่บาทของเธอ มันอาจจะเป็นก้อนสุดท้ายของคนอื่นเขาก็ได้
คนแบบเธอเนี่ยนะ มันต้องไปอยู่ในกรงอ่ะดีแล้ว จะได้ไม่ต้องไปทำความเดือดร้อนให้ใคร
ถ้าพวกแกแจ้งตำรวจจับฉันทำไมไม่พาไปโรงพักเลยล่ะ มามัดฉันในป่าทำไมอ่ะ
ก็เธอเป็นเสือสาวไม่ใช่เหรอ ฉันจะให้โอกาสเธอ นอนอยู่ในป่าสัก3 วัน 3 คืน เป็นไงล่ะ
ไม่นะ พาฉันออกไปด้วยนะฉันไม่อยากอยู่ป่าคนเดียวนะนะนะพาฉันออกไปด้วยนะฉันขอร้องอ่ะ
ไม่ เธอรอตำรวจอยู่นี่นะ
อีก3 วันเจอกันนะจ๊ะ แม่เสือสาว
เอาฉันไปด้วย
บาย
กลับมาก่อน ฉันไม่อยากอยู่ป่าคนเดียว แก